<laughs> อยากดูช้าง แต่ยังไม่ได้ไปเขาใหญ่ ใครที่ไม่ได้ไปเขาใหญ่นะ ดูรูปปั้นช้างนี่ไปก่อน เหมือนมาก รูปปั้นช้างแต่เหมือนช้างตัวจริงมาก รายละเอียด detail เหมือนเลย ไม่ว่าจะเป็นผิวหนัง ช่วงขา ช่วงงวง ช่วงลำตัว รอยย่นของผิวหนัง มีความเหมือนช้างมากๆ ช่างปั้นได้เก่งมาก ช่างเขาปั้นได้เหมือนมากทุกคน หยุดบริเวณแยกสี่แยก สี่แยกบายพาสนะในเมือง ไปถ่ายมาให้ดูกัน อยากเห็นช้างแต่ไม่ได้เห็นช้างตัวจริง ไม่ได้ขึ้นเขาใหญ่ ไม่ได้ไปเขาใหญ่ก็ดูช้างปั้นไปก่อนเนาะ ปั้นได้เหมือน รายละเอียดผิวหนังก็เหมือน ตามงาตามตัวผิวหนังของช้างเหมือนช้างเลยครับ เหมือนช้างเลยครับ ทุกคน